You and I.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของ ฮักหลาย ชาแนล นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเลขเด็ดจากปฏิทินจีนกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ว่าจะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับสำหรับเลขปฏิทินจีนนะครับผมไม่ต้องบอกนะครับว่าเลขปฏิทินจีนเนี่ยมีความแม่นขนาดไหนทุกคนอาจจะพอทราบกันบ้างนะครับ นี่นี่นะครับเห็นไหมครับ ผมขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ คงเห็นเลยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในทุกๆคลิปนะครับก็จะเป็นการเอานำเลขออกมานะครับแล้วก็จะมานำมาจับคู่ทั้งสองตัวเด่นและสามตัวเด่นนะครับ ในส่วนของเลขปฏิทินจีนเนาะ ที่สำคัญนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เลขที่ได้นะครับ ที่เพื่อนเห็นก็จะมีเลขสามนะครับสาม สาม สาม สี่ เจ็ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียงเลขให้มันอ่าเข้าที่ให้มันสวยๆหน่อยนะครับจะได้มองกันได้ชัดเจนขึ้นนะครับผม นี่นะครับ เลขที่ได้นะครับจากนั้นเราก็จะนำมาตัดเลขเป็นเลขสองตัวเด่นนะครับ เลขสองตัวเด่นเนาะ ที่สำคัญนะครับที่ผมเคยเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปเนาะ การซื้ออ่าการเสี่ยงโชคหรือว่าการซื้อเลขพวกนี้นะครับก็อย่าลืมซื้อตัวกลับมันด้วยหรือว่าซื้อตัวกัน ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ มีโอกาสในการลุ้นโชคต้องอ่าสองทางนะครับอาจจะไปออกตัวกลับเราหรือไปออกตัวกันเราก็ได้นะครับเราจะได้ไม่เสียโอกาสในการลุ้นโชคไปเนาะ นี่นะครับ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการจัดเรียงให้ใหม่เนาะ นี่นะครับ เลขสองตัวเด่นนะครับก็จะมี สาม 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 สี่ สี่ เจ็ด แล้วก็สาม เจ็ดนะครับเป็นเลขทั้งหมดอยู่สี่ชุดเนาะ สี่ชุดด้วยกันนะครับนี่นะครับผมขยับให้ดูนะครับ ขออนุญาตเรียงให้มันสวยๆนะครับจะได้มองได้ชัดเจนเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเลขอยู่ทั้งหมดสี่ชุด ด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นเลขต่อไปจะเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับเลขเด่นสามตัวนะ ซึ่ง การหาจับคู่เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับผมจะไม่ได้มีเทคนิคในการตัดหรืออะไรมากมายนะคือการจับคู่อย่างที่เราได้ดึงเลขออกมาสี่ สี่หลักนี้นะครับแล้วก็มาตัดกันตรงๆเลยนะครับไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ นี่เนาะอาจจะไม่ชัดนะครับผมขออนุญาตดึงลงมานะครับให้มัน ทำในอยู่ในกรอบให้มันชัดเจนได้ได้มองรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับก็เป็นสามสาม สามสามสี่นะครับแล้วก็สามสี่เจ็ดเนาะแล้วก็อีกเลขหนึ่งนะครับก็เป็นสามสามเจ็ดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเลขเด่นสามชุดแล้วก็เลขเด่นสองตัวทั้งหมดอยู่สี่ชุดเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับจะเป็นเลขที่ผมคัดให้นะครับวันนี้ผมจะคัดให้แค่ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวเนาะ นี่นะครับก็คือเลขสามสี่นะครับ สามสี่นะครับแล้วก็สามตัว ก็จะเป็นสามสี่เจ็ดนะครับ นี่นะครับเลขที่ผมคัดให้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมนำไปเสี่ยงโชคดูได้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ